เพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยเอ็งกินคอลลาเจนมั้งหรือเปล่าวะถ้ายังไม่เคยทานนะต้องลองทานดูนะเพราะมันจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งเอ๊ะมันดีอย่างที่เพื่อนบอกจริงๆและเพื่อนแนะนำนะครับแล้วจริงๆผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเนี่ยวัยรุ่นก็ยังทานเลยแล้วคนอย่างผมจะไม่ทานนะครับเออผมปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วครับ เข้าวงการมาตั้งแต่อายุประมาณสามสิบนะครับแล้วก็ร้องเพลงมาจนปัจจุบันนี้อายุเลขเจ็ดแล้วครับ พอเรามีอายุถึงเลขเจ็ดแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดูแลตัวเองมากกว่าเท่าที่ผ่านมานะมันก็มีสิ่งที่บกพร่องไปบ้างเกี่ยวกับอวัยวะก็เกี่ยวกับข้อต่ออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยเอ็งกินคอลลาเจนมั้งหรือเปล่าวะถ้ายังไม่เคยทานนะต้องลองทานดูนะเพราะมันจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้ง และเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกระดูกอะไรต่างๆซึ่งหลายคนที่บอกว่าอายุมากแล้วมันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่ผมว่ามันน่าจะน้อยลงนะเขารับรองได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับคอลลาเจนที่เชื่อถือได้ก็ได้มีโอกาสมารู้จัก Beflow แบบเป็นเรื่องเป็นราวครับนี่ก็ทานมาแล้ว สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีอย่างที่เพื่อนบอกจริงๆและเพื่อนแนะนำนะครับผมก็เลยคิดว่าต่อไปนี้ผมก็คงทำ Beflow Collagen นี้ตลอดไปแล้วจริงๆผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเนี่ยวัยรุ่นก็ยังทานเลยแล้วคนอย่างผมจะไม่ทานนะครับ